เข้าอีเตีย เสียโอกกับน้องชาย เสียโอกกับเสียโอ๊ตโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เข้ามา ขี้ตุ่ม ไปบ่ได้ไปบ่ได้ คันนาไหมเที่ยวยังบ่ทันได้ <laughs> คันนาไหมคันนาไหมเที่ยวยังบ่ได้ล่ม คักอยู่คักอยู่เข้า ขอให้น้ำแห้งไวๆ น้ำแห้งลงให้อัน เข้าได้ตั้งหลักจาก สองสามอาทิตย์ใครอยู่ โอ้บ่ได้อัน เนี่ยเก็บหอยไปฝากปุ้ย ปุ้ยแล้วมักหอย สารวัตรปุ้ย ให้นี่นั่นเข้าน้ำมันพอดี บ่ตายบ่ตายปีนี้บ่ตายจากต้น แต่ว่ามันสิตายนะมัน หอยกัดมันในทางนั้นให้สุดท้าย พอดีแหละรอหอย รอหอยมันอยู่พุ่นบ่ให้มันมาพี่ อันนี้ เจ้าของหญ้าหญ้าคัดแดงกำลังขึ้นแล้วนี่กับหญ้าหวาย แม่นเพิ่นแล้วนี่ นั่นเดือนสิงหาจังตัด นี่ หญ้าหวายฮะ ท่านบ่มาเก็บออกก็ เบิดแล้วเขานี่หอยโอ้ยหญ้า ต้นผู้บ่มีงัวเด้ มันกำลัง เหงา เข้า มันก็ยังสู้อยู่นี่ยังสู้ชีวิตอยู่ แต่ว่าคันแม่นนั้น คนก็คนเป็น ป่วยหนักระยะสุดท้ายพุ่นแล้วนี่ หอยมาตื้มอีก นี่ดิ หอย ตบมือสวดๆเลยบักหอย หอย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  เช็ดเข้า มาหอยย่ำอีก มันบ่ตายแล้วนี่มันฟื้นแล้วนี่ <laughs> คักคักคัก โอ้ยบ่ได้เจียว